ส่งต้นพันธุ์ผักสาบ
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับทุกคนผู้ใหญ่วุฒิชัยนะผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกคน ทราบข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านที่ทับทิมสยาม04นะครับ
ครับผม
ท่านบอกว่าปลูกผักสาบ
มีชื่อเสียง ไปไกลมากในเรื่องของผักสาบเนาะอันนั้น
ครับ อันนั้นครับผมก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าลองปลูกดูครับสำหรับ
อันนั้นบ้านเรา น่าปลูกดู
เกษตรกรที่ลองผิดลองถูกปลูกอย่างอื่นมานานแล้วเนาะ
ได้จริง
มากกว่าทำนาหลายเท่าแล้วก็สามารถ
โอ้
ส่วนราคาก็มันอยู่ที่กลไกของตลาดนะมันก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ครับแต่ที่สำคัญคือเรามีรายได้ทุกวันอย่างผมอันนี้มาดูเลย
จะไปส่งแล้วนี่
ครับอันนี้ก็เป็นกิ่งพันธุ์ส่งครับ
เรามาดู ส่งนะครับอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ต้นพันธุ์ผักสาบอันนี้ลูกผักสาบนี่ก็2 กิโล
2 กิโล
ครับผมอันนี้ก็ทรงพระยืนขอนแก่น
ฮะส่งขอนแก่น
ครับ
ป้าตีโท
อันนี้ก็ สาลี่เลย
ส่งเลย
ครับเลยอันนี้จังหวัดเลย
นี่อะไรเนี่ยคือที่ใส่กล่องอยู่นี่คืออะไร
อันนี้ไอ ต้นผักสาบกับลูกผสมกันนะอันนี้ก็
อันนี้จะไปส่งไหมเนี่ย
วังน้ำเขียว นี่วังน้ำเขียวส่งตลอด
โอ้โห ไอ้แค่ตะกร้าส่งนี่ก็
ครับก็อันนี้ก็1,200 บาท
นี่นะ
ครับผม
ตะกร้านี่สุดยอดเลยทุกคนนี่ มาเอกใจเรื่องตะกร้านะครับตะกร้าส่ง
อันนี้ฉะเชิงเทรา ตะกร้าก็คือเราบวกหมดแล้วครับรวมส่ง
บวกแล้วผมส่งแล้ว
จ่ายนี่10 ต้นเนาะ10 ต้นก็ 1,200 บาทรวมส่ง
รับการแตกเลยนะเนี่ย
ครับผมถ้าแตกเราเคลม
เคลมหมด
การแพ็กการอะไรเราจะ มั่นคง
มันคง
แข็งแรงอยู่ครับเป็น cable tie อย่างดี มัดอย่างดี
โอ้ มัดอย่างดี
ไม่มีครับน้อยมากที่ จะเสียระหว่างขนส่งน้อยมาก
อันนี้คือรอส่ง
แทบไม่มีครับ
รอที่ไปส่ง
ครับผม
ตีเป็นเงินเท่าไหร่ที่จะส่งวันนี้เนี่ยเอาตีคร่าวๆนะ
เป็นเงินก็ประมาณ 6,000
6,000 บาท
ครับผมมีทางนู้นด้วย
วันละ 6,000 ง่ายๆเลย
ครับผมก็ บางทีก็ได้เยอะกว่านี้บางทีก็ได้น้อยกว่านี้แต่โดยเฉลี่ยมันก็
อยู่ประมาณนี้
ครับก็6 หลักอ่ะต่อเดือนนะ
6 หลักต่อเดือน
ครับ
เราไปดูต้นดีกว่า
รายได้ ครับผม
FC บอกว่าเอ๊ะไปดูต้นดีกว่าเพราะว่าตัวนี้
ครับ
ไม่ยากดูวิธีเพาะชำวิธีการดูแลนะครับอันนี้คือ
ครับผม อันนี้เป็นต้นที่เรา
โรงเรือน
คัดครับเตรียมส่ง ทางนู้นด้วยจะสวยแล้วจะคัดเอาต้นสวยๆส่งไปเรื่อยๆครับนี่ก็ครับครับ
ส่งให้ลูกค้าอันนี้สวยคือส่งก่อน
ครับผมก็จะตัวไหนที่มันมีเลื่อย
นี่ครับ
เราก็จะชำไปเรื่อยๆครับเนี่ยอันนี้
อันนี้คืออันใหม่อยู่นี่
นี่แตก ครับ นี่อันนี้เตรียมชำวันนี้
ทุกคน
ถึงตัดมาแช่น้ำยาเร่งรากครับ อันนี้ก็ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็เริ่มแตก นี่ตัดเริ่มชำเราก็จะชำทุกวัน
ท่านผู้ใหญ่ลองสาธิตการชำให้ FC ได้ชมอันนี้ไม่ห่วงเนาะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงครับ
ทำยังไงบ้างอ่ะลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็อันนี้เราตัดมาหลังจากที่เราแช่อย่างน้อย30 นาทีเนาะ30 นาทีเราก็เอามาชำธรรมดาแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตามไปดูนะ
ชำต้นคู่ครับ ส่วนบางทีก็รอดเดียวบางทีก็รอดคู่ก็แล้วแต่ อันนี้เราก็จะขายเป็นคู่
แต่พยายามชำเป็นคู่เอา
ครับเป็นคู่ทั้งหมดครับนั่นบางทีก็รอดทั้งหมดบางทีก็รอดหนึ่งครับ
รถทั้งสอง อ๋อ
ป้องกันเพราะว่ามันไม่ได้รอดทั้งหมดนะโดยปกติก็รอดประมาณ60%
แล้วดินที่เราทำดินผสม
ดินที่นี้ก็เอาดินธรรมดามาดิน ทั่วไปแหละครับ
มีผสมไหม
ไม่ได้ผสมไม่ได้ผสม ดินธรรมดาแต่ หลังจากที่เราเขาติดรากติดอะไรเราก็ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยเอา
ให้ปุ๋ยเอา
ครับผม ดินไม่ได้ผสม
อันนี้คือตัดคืบหนึ่ง
ครับผมโดยประมาณครับก็20
ต้นสา
เซน
เหมือนมันสำปะหลังเลยนะปลูกตัด
ครับครับเหมือนกันเลยครับ
คืบหนึ่ง
คืบหนึ่งก็จะปักไปประมาณ5
ปักไว้
เซน
แต่เบื้องต้นจะมีน้ำยาเร่งรากด้วย
ครับผมน้ำยาเร่งราก
แล้วก็ปัก
ก็หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปแหละครับ
ก็ไม่มีอะไรยาก
ครับไม่มีอะไรยากแต่
วิธีดูแลก็คืออย่างนี้เลยปักไว้เลยเฉย
ครับผมปักไว้รดน้ำ วันละครั้ง
อันนี้คือเริ่มออกแล้วนี่
ครับเริ่มออกแล้วครับนี่เริ่ม
ออกแล้ว
ก็จะออกประมาณ60%แล้วแต่จังหวะบางทีก็80แล้วแต่ช่วงก็
ออกแล้วทุกคน กำลังออกมาทุกต้นเลยไม่มีตายเลย
ครับแล้วแต่จังหวะ
แสดงว่าปลอดภัยนะครับ
นี่ก็จะทยอยคือทำไปเรื่อยๆนะหมุนเวียนกันไปช่วงนี้ก็ทำไม่ทันหรอกครับทำไม่ทันลูกค้า
ไม่ทันลูกค้าเลยป่ะเนี่ย
ครับ ครับไม่ทันก็ ที่เห็นนี่ก็ประมาณ เกือบหมื่นต้น
ท่านผู้ใหญ่พาเดินให้ดูให้สุดเลยอ่ะไหนๆมาแล้ว
ครับผม
FC อยากจะดูให้สุดเลย
ครับผม
เพราะว่า
นี่ครับ
มาหลายครั้งแล้วไม่เจอนะครับ
สามารถเลือกได้ครับก็ถ้าท่าน มาเลือกเองก็จะได้ ถุงใหญ่มันจะมีถุงเล็กถุงใหญ่เนาะ
ถุงเล็กถุงใหญ่อ๋อ
แล้วครับแล้วก็มาเลือกต้นคู่เอาเลยสำหรับท่านที่มา
ข่าวว่าวันนี้มารับเยอะ
ครับ
แถมเยอะใช่ไหมครับ
<laughs> ครับก็ ทั้ง
ทั้งเทมทั้งขายเลยอ่ะ
ทั้งปลีกทั้งส่งนะแม่ค้าพ่อค้าที่มารับไปขายต่ออะไรก็มีครับมีมาตลอดมีมาทุกวัน
อ๋อ
เป็นแหล่งเพาะที่ได้มาตรฐานนะครับ
ครับผม ครับผมก็อยู่ ในโรงเรือนเลยเป็น
มีโรงเรือนมาตรฐาน
ครับผม
โรงเรือนใหญ่ยิ่งกว่าโรง ละครเลยครับเนี่ย
<laughs> นี่ศัตรูของเขาจะเป็นหนอนผีเสื้อแบบนี้นะจะมาวางไข่
หนอนผีเสื้อนี่ศัตรูป่ะนี่
ครับ ครับพอฟักก็เป็นหนอนก็กินเลยอันนี้ก็บีบ
อันนี้ก็จะตายเลยใช่ไหมถ้าเราปล่อยไว้
ครับ ครับผมไม่ใช่มันจะกินหมดเลยกินไปทั่วนะกินจนกว่าเขาจะฟักเป็นดักแด้เป็น
โอ้จะกิน อ๋อ
หนอนผีเสื้อ
เวกันจริงมั้งเดี๋ยว
ตัดออกได้แต่เราก็ ฆ่าเขาแล้วนะตายแล้ว
เราก็บีไปแล้ว
ครับ ก็ไม่ได้มีอะไร แค่นั้นแหละศัตรูเขาตัวหลักเลย
กี่โรงทั้งหมดครับนี่ตัวนี้มีกี่โรง
นะ อันนี้ปะ
ครับมีกี่โรงครับ
โรงเดียวครับของผมแต่ก็โรงขนาดใหญ่พอสมควรก็
โรงเดียวอ๋อ โอ้โรงใหญ่
บรรจุได้ประมาณ15,000 ต้น
15,000 ต้น
ครับผม
15,000 ต้น
แต่เราก็ทำไม่เคยเต็มหรอกไม่
อันนี้อะไรนี่ตรงนี้อันนี้ที่โครง
อันนี้ไว้ ปิดช่วงที่ทำสุญญากาศหน้าหนาวมันจะเพาะยาก
อ๋อเพาะยากหน้าหนาว
ค่ะหน้าหนาวก็ต้องใส่ทำเป็นสุญญากาศให้มันอุ่นให้มัน
ครับ
เป็นพลาสติกครับ
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับผมก็
ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะรู้จักเดี๋ยวใครอยากจะรู้บางคนบอกโอ้อยากจะรู้แล้วอยากจะรู้เบอร์โทรอยากจะถามสอบถามพันเดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะบอกถามนะครับ
ครับ มาศึกษาดูได้ครับมาดูวิธีการปลูก แล้วก็
ท่านบอกว่าเงินเดือนผู้ใหญ่ไม่ต้องแล้ว
<laughs>
นะครับเพราะว่านี้สบายกว่านะครับ
มันก็ถือเป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้ครับก็มีรายได้มาตลอดมีผมทำมา2
อาชีพเสริม ครับ
ปีนะ2 ปีนั้นก็ได้ตลอดทุกเดือน
ทำมาสอง แล้วอะไรที่ให้ท่านผู้ใหญ่มาเลือกตัวนี้ มีไอเดียมาจากไหนครับ
ก็เดินมาหลายอย่างเนาะก็ลองตอนแรกเอามาปลูก คิดว่าปลูกกินธรรมดาละพอปลูกไปปุ๊บ เราถ่ายโพสต์ไปปุ๊บ แล้วก็มีคนทักมาไหมมันพอขายได้ ก็อันนั้นเลย ก็ขยายพื้นที่ปลูกจาก
อ๋อ
หนึ่งงานก็เป็นตอนนี้เป็น4 ไร่ครับแล้วก็จะปลูกเพิ่มอีก
จะปลูกเพิ่มอีก
ปลูกเพิ่มอีกตอนนี้ตลาดสำหรับผลสดก็ยังไปได้ แต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่มันฝืดนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาเนาะพวกเห็ดพวก ของป่าออกเยอะก็คนหันไปกินทางนู้นทางนี้ก็ ราคาก็อาจจะ drop ลงนิดหนึ่งตอนนี้ผมไปเลยขึ้นอีกแล้ว จากครับจากเดิมที่120ก็อาจจะลงมา 100
ขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้กิโลละเท่าไหร่ตอนนี้เหลือกิโลเท่าไหร่
ตอนนี้หน้าสวนผมขายอยู่80 บาท
80 บาทหน้าสวน80 บาทแต่ส่งก็แล้วแต่สถานที่
ครับครับ ครับแล้วแต่จังหวะแต่ แล้วแต่คุยกันนะบางทีเขามารับ100 กิโลเนาะเราต้องให้ค่าน้ำมันเขาอะไรเขาก็
ครับ
มันก็เป็นกลยุทธ์การตลาดทั่วไปแหละครับก็ซื้อเยอะก็ได้ถูก
ครับ ซื้อเยอะก็ได้ถูก
แต่ซื้อน้อยก็ครับผมนั่นแหละก็
แต่ว่า ถ้าใครมาซื้อที่นี่ก็ถือว่าได้ดีเพราะว่ามัน
ครับผมก็
ดูแล
ถ้ากิ่งพันธุ์นะแนะนำให้มาผมจะได้แนะนำวิธีการปลูกวิธีการดูแลสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็
สำหรับมือใหม่มีวิธีแนะนำ
ที่สำคัญท่านได้กิ่งพันธุ์ที่ เป็นกิ่งพันธุ์แท้100%ครับไม่มีเอาตัวอื่นมา
แล้วถ้าทุกคนบางคนซื้อไปแล้วกับ ท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะแนะนำไหมพอดีวันได้สอบถามมีอะไรจะแนะนำไปเลยก็ได้เวียนที่ได้ไปแล้ว
ก็ ถ้าซื้อไปแล้วปลูกเนาะหลังจาก 4-5 เดือนถ้ายังไม่ติดลูกก็แนะนำให้ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมดูก็จะได้แนะนำว่าบางทีอาจจะขาดปุ๋ยขาดน้ำหรือไม่ก็ขาดแสงแดดครับ
ขาดหนึ่งแสงแดดปุ๋ย
มีหลายอย่าง ปุ๋ยน้ำใส่ปุ๋ยไม่ถูกวิธีครับ
วันนี้มันต้องรับแสงแดดด้วยใช่ไหม
ปุ๋ยแต่ละ ดินแต่ละพื้นที่น่ะเราต้องให้ปุ๋ยไม่เหมือนกัน
ครับถูก
ครับผมนั่นแหละก็
อ๋อ
บางทีธาตุอาหารในดินมันจะไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ครับ
ถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้ก็ให้โทรหาผู้ใหญ่เลยก็ได้นะครับ
เราก็อาจจะสลับปุ๋ย ได้ครับก็
ยินดีนะครับ
ได้ตลอดถ้าเป็นที่สวนเราก็จะมีเก็บตลอดทั้งปี
ทั้งปีได้ทั้งปีเลย
ผลสด ครับผม
ครับนี่ทุกคน
ได้ทั้งปีก็คือเราตัดแต่งสลับโซนกันไปหมุนไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้เก็บ ตลอด
ครับโอ้
ก็เป็น มันจะมีช่วง ธันวามกราแล้วมันก็อาจจะพักช่วงนั้น แต่ถ้าเป็นต้นใหม่มันก็ออกตลอดครับแต่เป็นต้นเก่า
ส่วนใหญ่ไปส่ง มีจังหวัดอะไรบ้างที่ ชอบสั่งเยอะๆมีจังหวัดอะไรบ้างที่
ผลสดก็จะเป็นเชียงใหม่กับ ไอ้ ชลบุรีพัทยาภูเก็ต
อ๋อ
กับเมืองท่องเที่ยวครับ ที่สั่งผลสดเยอะๆนะสั่งไปตลอดส่งไปทุกวันแหละนอกนั้นก็
สดเยอะ แล้วพันธุ์ก็มีส่งเยอะไหมพันธุ์
ครับพันธุ์ก็ส่วนมากจะเป็นภาคอีสานและภาคใต้ ภาคกลางไม่ค่อยมี
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับพันธุ์ก็คือห่อไปส่งได้เลยแบบ
ครับ ครับผมก็พร้อมปลูกนั่นแหละ
พร้อมปลูกพร้อมห่ออย่างสบายอย่างสวยงามนะครับ
ครับผมปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับ
การขนส่งนะเขาปลอดภัย
นี่ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยมีอะไรจะฝากท่านผู้ใหญ่นะครับถ้าใคร
ก็ฝากถึง
FC อยากจะซื้อ
พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่สนใจปลูกผักสาบเนื่องจากมีเพจหลายเพจเหลือเกินนะครับก็ก่อนที่ท่านจะ ซื้อก็ลองดูให้ดีนะครับเพจจริงๆอยากให้เลือกเพจที่เขาเปิดหน้าแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเปิดหน้าแล้วก็ดูถ้าเป็นเพจที่ โทรศัพท์ไปแล้วไม่รับก็ได้ตอบแต่ทาง Facebook ทางเพจนั้นก็ ให้สันนิษฐานว่าเป็นของปลอมไปก่อนครับก็อยากให้ดูว่า
ครับเพจปลอมค่อนข้างจะเยอะเนาะ
เพจที่เขาเปิดหน้าเนาะก็ สังเกตดู Facebook หลายเพจเหลือเกินที่อ้างว่าเป็นกิ่งพันธุ์แท้นะครับแต่เขา บางที ถ้าแท้นะมันไม่ถูกมากหรอก เพราะว่ามันทำยากครับการเพาะขยายพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้รอดทั้งหมดครับครับ
เราไม่เห็นดู
ครับ
ผมนั่นแหละ
บางอันก็ดู
ตายครับนั่นแหละ
ก็ไม่ได้ง่ายนะครับต้องดู
ช้ำน้ำ
ครับผม
เพจที่แท้นะครับ
ครับผมเพจแท้
เปิดหน้า
อันนี้รับรอง
ท่านจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับบางทีเอามาปลูกแล้วไม่ติดลูก โดยเฉพาะที่เป็นเง่าน่ะ ใบแฉกไม่ใช่เลยครับไม่ติดถ้าแต่ปลูกกินยอดน่ะได้อยู่แต่ถ้าปลูกให้ออกลูกเหมือน
ครับอันนี้ เพจแท้100%นะเพจอีสานนิวของเราครับมาเกาะติดผู้ใหญ่วุฒิชัยเลยของแท้
ครับผม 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 ครับผม
ถ่ายให้สถานที่ด้วยนะครับ
ครับผม
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านให้เห็นเลยเมื่อกี้นี้ครับ
ครับผม
ของแท้
ของแท้เลยนะครับ
1,000% เลย
ครับผม
ท่านผู้ใหญ่มีเบอร์โทรไหมครับฝากเบอร์โทร FC หน่อย
เบอร์โทรติดต่อซื้อต้นพันธุ์ซื้อผลสดผักสาบก็ 0899497011 ครับ
ขออีกรอบหนึ่งนะครับพอ
0899497011 ครับ
ครับ
ทางเพจ
ครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถโทรมาปรึกษาแล้วก็ติดต่อได้นะทุกคนถ้าอยากได้พันธุ์สาบของแท้100%ก็คือที่นี่ทับทิมสยาม04ผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับ
ครับผม
นามสกุลดวงดีนะครับถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
เราก็ดู
ครับ
นะว่า
ครับ
มันไม่เต็มร้อยเนาะที่ใช่ครับ
มันไม่ได้รอดหมดครับทำมัน
อันนี้นี่คือไม่เต็ม
มันไม่ได้ง่ายใช่ครับ
ก็
ครับผม
ตายก็มีนะครับ
ที่นี่
ตายก็มีครับ
ก็แต่ว่ารับรองว่าผู้ใหญ่ไม่ส่งแบบนี้ไปให้แน่นอน 100%
ครับไม่มีครับ
เป็นกิ่งชำพร้อมปลูกครับ
ไม่เคยมีประวัตินะ
ใช่
สำหรับท่านบางท่าน
คือ
ส่งไปอาจจะกระทบกระเทือนช่วงขนส่งเราก็เคลม 100% อยู่แล้วครับสำหรับ
อันนี้คือ มันก็ใหญ่เลยนะที่จะส่งไปนี่
ครับผมใหญ่พร้อมปลูกเลยครับ
พร้อมปลูกพร้อม
ยิ่งตัวนี้
ไอ้นี่ขึ้น
ที่จะเอา
ยิ่งแข็งแรงครับ
รากเลยนะ
ขึ้นร่างนะ
แข็งแรง แข็งแรงบางท่านก็แล้วแต่ชอบบางท่านเขาก็ชอบประมาณนั้นอันนี้
ไม่ได้ชอบ
แต่จะให้ดีก็ตัวยาวนี่แหละจะปลูกนาน แข็งแรงนะ
พร้อมขึ้นเลย
ครับผม
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มาก ขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
การ